ห้องข่าวชาวโคกเมาวันนี้พบกับดิฉันนางสาวสาวิตรีวรเดชทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการห้องข่าวชาวโคกเมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง เนื่องในสัปดาห์ที่ 2 ของทุกปีในเดือนมกราคม ได้จัดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ทางโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะ จึงได้จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับนักเรียนที่น่ารักของเราทุกคนค่ะ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน 66 ทุน แบ่งเป็นทุนเรียนดีมารยาทเด่นจำนวน 22 ทุน ทุนจิตอาสาดีเด่นจำนวน 22 ทุน ทุนนักเรียนทำชื่อเสียงให้โรงเรียน ประเภทกีฬาจำนวน 3 ทุน ทุนพิเศษ มอบให้กับนักเรียนที่กำพร้าบิดาจำนวน 15 ทุน และยังสนับสนุนของขวัญเข้ามาอีกเป็นจำนวนมาก รวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 44,090 บาทค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ความตื่นตาตื่นใจ จากการแสดงของนักเรียนแต่ละระดับชั้น สลับกับการจับฉลากมอบของรางวัล อาทิ รถจักรยานยนต์ พัดลม ผ้านวม ตุ๊กตา และของขวัญน่ารักน่ารักอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ในระหว่างพักกลางวันนะคะ ยังมีไอศกรีม ขนมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบให้เด็กๆ ได้ทานกันอย่างอิ่มอร่อยเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ ท่านผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะ รู้สึกประทับใจและดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นภาพนักเรียน ในมุมที่สนุกสนาน มีความสุข ตื่นเต้น ถึงขนาดว่าอยากกลับไปเป็นเด็กกันอีกครั้งเลยค่ะ จึงขอขอบพระคุณผู้มีจิตเมตตาที่มอบของขวัญมาให้เด็กๆอีกครั้งนะคะ
ทุกโอกาส การเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง วันเด็กนี้แสนสุขใจ ของขวัญใหญ่ ให้สมหวัง สร้างพลัง ดังว่าฝัน ปรับตัวพลัน ลั่นความหวัง ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองเด็กนี้ฝันให้ไกล เรียนรู้ไว้ก้าวมั่นใจ ทุกโอกาส
กิจกรรมดังกล่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะล้วนเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาของเรา ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับห้องข่าวชาวโคกเมาของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ก้าวมั่นใจ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง